เปิดภาพความเสียหายไฟไหม้วิหาร วัดแสงแก้วโพธิญาณ วันนี้ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่เร่งหาสาเหตุไฟไหม้ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณ ม สิบเอ็ด ตบ้านใหม่แสงแก้ว อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ซึ่งเกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมา ไฟไม่ได้สร้างความเสียหายอย่างหนักต่อพระประธาน หุ่นขี้ผึ้งบูรพาจารย์ภาพจิตรกรรมฝาผนังและเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดรวมมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาควบคุมเพลิงนาน สาม ชั่วโมงล่าสุดกำลังรอเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบ พระวิหารหลวงลายคำ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมศิลปะล้านนาชั้นสูงปิดทองคำเปลว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับความเสียหายทั้งหมดพระทศพรกิติธโรรักษาการเจ้าอาวาส ระบุว่าได้ยินเสียงคล้ายระเบิดตอนเที่ยงคืนพบไฟไหม้วิหารและลุกลามอย่างรวดเร็ว จึงแจ้งพระเณรให้มาช่วยดับไฟแต่ไม่สามารถควบคุมได้ ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบพื้นที่เพื่อหาสาเหตุเพลิงไหม้และได้แจ้งครูบริยชาติอริยจิตโต เจ้าอาวาสที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาให้ทราบแล้วนายยาศรีทา อดีตผู้ใหญ่บ้านใหม่แสงแก้วกล่าวว่าวิหารที่ถูกไฟไหม้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และมีของมีค่ามากมาย ซึ่งชาวบ้านและผู้ศรัทธาร่วมบุญก่อสร้าง นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบความเสียหายในวันจันทร์นี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เพื่อหาแนวทางซ่อมแซมวัดแสงแก้วโพธิญาณมีผลงานพุทธศิลป์งดงาม ผสมผสานศิลปะล้านนา ไทยใหญ่และพม่าก่อตั้งโดยครูบาอริยชาติอริยจิตโตเป็นที่เคารพของพุทธศาสนิกชน